ไม่แกขี่ม้ามาผิดเลนหรือเปล่าอ่ะ
ผิดเลนอะไรล่ะมันมีเลนที่ไหนแล้วดูนี่เลนอะไรเนี่ย
ไม่แกทำฉันม้าฉันเจ็บอ่ะ
ภาพ สภาพนี้แหละนะ
ไม่ท่านจะไม่ขอโทษข้างั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยธนูอ่ะธนูอ่ะ
เอ้ยข้าข้าเขาผิดข้าเขาข้าผิดอ่ะข้าเขาผิดอ่ะเอ้ยเอ้ยใจเย็นสิเฮ้ย
ธนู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 
พี่ตีเติมไปอย่างเยอะพี่ตีเติมเท่าไหร่อ่ะเติมแค่ห้าพันหมื่นเดียวก็พอแล้วผมว่าน่าจะอยู่ได้อยู่มั้ง อุดหนุนไง ลองเล่นดู แล้วมันไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแกไม่มีตาหรือไงอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย ฉันขอค่ารักษาหน่อยสิ
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เออ
อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เออ เออเออ
ใจเย็น
อ้าวไอ้เหี้ยพี่ตี ไอ้เหี้ย
เตียงบ้าแล้วขี่ม้าอะไรเนี่ยหรือเห็นหรือมีตาไหมเห็นคงไหมเนี่ย
ไม่ เจ้าไม่เห็น
อ่า
ใจเย็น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 
เอ้ย แกพูดซีซัวไม่ได้นะเว้ย
สีตัวอะไร
อะไรอ่ะ
ทำไมจะสีตัวไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืม
ไม่แกขี่ม้ามาผิดเลนหรือเปล่าอ่ะ
ผิดเลนอะไรล่ะมันมีเลนที่ไหนแล้วดูนี่เลนอะไรเนี่ย
มันมีทางซ้ายกับทางขวาเนี่ย
มันไม่มีเว้ยมันมีกระทางม้าเดินเนี่ย
ไม่แกก็ถามสหายฉันดูสิ
อ่า
พอดี ชาวฉันจะพาท่านปากดำไปทำบัตรประชาชนแหละ
ได้
นี่โอ้โห
ไม่แกทำฉันม้าฉันเจ็บอ่ะ
สภาพ สภาพนี้แหละนะ
โอ้ท่านมีอะไรค่อยคุยกันค่อยๆคุยกันได้
ใจเย็น
ใจเย็นท่านใจเย็น
ไม่ท่านจะไม่ขอโทษข้างั้นเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อุบัติเหตุอัวก็ล่วงมึงจะขอโทษหรือทำไม หืม
เอาอีกแล้ว
แยกมันเป็นคนละมัดไปจบจบ
เออ
ถอดเสื้อไหม
ได้สิ
หืม เอามาเลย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 
มา
มามามา ลูกผู้ชายอะลูกผู้ชายมันต้อง
ต่อยไหม มาสิ
มันต้อง วัดกันให้มันจบๆอะ
คนละหมัดนะ ห้ามตุกติ่งนะเว้ย
น่าสัญญาเองอ่ะ
ห้ามตุกติ่งนะเว้ย มันถอดกางเกง
ถอดเสื้อมั้ง
ทางการเขาต้องการตัวแกแกรู้บ้างเปล่าอ่ะ
อะไร
แกไป บอกว่าแกเป็น lawman หรือเปล่าอ่ะ
โว้โว้โว้
อะไร
ใจเย็น
ผมไม่ได้พูดนะ เดี๋ยวมั่วละ
เอายังอ่ะ
แป๊บนึง
อย่ารีบลงนะ เฮียผมพึ่งถึงห้องเอง
โอเคน้อง นี่ยังไม่ลง แกเอายังอ่ะ
มาพร้อมยังอ่ะมาดิ
หนึ่งสอง เอ้ยสะดุดล้มอ่ะอย่าอย่าซ้ำดิเอ้ย
เออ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 เฮ้ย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 ธนูอ่ะธนูอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยข้าข้าข้าผิดข้าข้าข้าผิดอ่ะข้าข้าผิดเอ้ยเอ้ยใจเย็นสิเฮ้ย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 ข้าข้าผิดเอ้ยเอ้ยกูจะสลบ
ธนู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 เฮ้ย มามาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ ไอ้หอกเอ้ยไอ้เฮียมันควักธนูไอ้เฮียผมลืมเก็บธนู
อ้าว
อ้าว
เอ้ย เออเขาไม่เอากันจะสลบหรอกเออ
<laughs> ไอเดีย
โอ้ท่านก็ใจร้อนเกิน
คง คงต้องเรียกหมอซะแล้วสิ
ไม่ต้องเรียกหรอกถอยไปดิถอยไปดิ
ข้าบอกแล้วไงว่าข้ากำลังจะเก็บธนูอ่ะ
พวกหรือถอยไปดิ ผมไม่ต้อง
ท่านใจร้อนเกินอ่ะ
ชาวใจเย็นนะท่าน
โอ้โมโอฉุนไงโอฉุนไง
นี่
เออ
ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคนะโอเคนะ
เอาหล่อเลยเอาหล่อเลยสติกูได้มึงเอาหล่อ
ตีไปไหนแล้ววะ
ข้าเจ็บอ่ะ ข้ามองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะหรือรอแป๊บนึง ไอ้ช้า
ไม่ไรอ่ะข้าข้าเรียกหมอก่อนอ่ะ
โอ้หมด เรียกหมอมาเรียกหมอมา เดี๋ยวจ่ายค่ารักษาให้
อือหือ
ไม่ผมไปกดอาดิไอ้เหี้ยผมไปกด
ใจดีจริงอะนะ
อา แล้วที่มันเป็นธนูอ่ะ
เออว่าแต่ชาวคุณคริสเขาล่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอเคนะ
ว่าใช้ความคิดปั๊บ
ไอ้บ้า
เอ้ย เห็นท่านปากดำเนอนอนแบบนี้ฉันก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่หรอกนะฉันขอแก้มือกับนายแทนได้ไหม
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรนะ
ใจเย็น
อะไร
ค่อยๆคุย
สหายค่ะ
เป็นอะไรนะ
กันได้
สั่งใจเย็นสหายค่ะสั่งสอนมันไป
เอาผมคุณใช้ความคิดเสร็จอ่ะ หรือว่าไงนะ
ฉันขอแก้มือให้ท่านปากดำได้ไหมล่ะ
ได้ไม่มีปัญหาถอดเสื้อเลย
รอแป๊บ
เออสหายรักลือดีว่ะ
โอ้จะมีมวย มีมวยอีกแล้วเหรอ เมืองนี้นะ
หมอครับครับเดี๋ยวเก็บเก็บเงินเก็บเงินให้วัวครับ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้
โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวรออีกอีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวก็มีอีกคนตามไปครับ
เอา ข้าขอยาด้วยนะท่านหมอ
อ๋อได้
มา
ขอยาด้วยท่าน
เอาแล้วเขาต่อยกันแล้วนะ
จะบอกขั้นแผลให้นะ
ได้มึงต่อยกูใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ซื้อยาด้วยไหมคะ
เอายาด้วยท่านหมอ
ได้เลยกี่ขวดดีคะขวดละแปดเหรียญ
เอา อันหนึ่งนะท่าน เอา มีกี่ขวดอะ
ผมขับรถตั้งชั่วโมงกว่าจะถึงพัทยา
โอ้ยโทษท่านหมอ
ถ้าเฮียลงก่อนคนดูด่านะเฮีย
ไม่เป็นไรค่ะกี่ขวดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กี่กี่ขวดนะคะ
เอา
ขวดละแปดเหรียญ
เอาสองขวดหมอ
สองขวดได้
แต่ลงบินที่เขานะครับ
ได้ค่ะได้เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ มีขวดสีส้มไหม
ขวดสีส้มขวดละหกสิบเหรียญค่ะ
เอาอีกเอาเอาอีกห้าขวด
ห้าขวด
เดี๋ยวเอากับอาเชานะ
ค่ะได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ สามร้อยเท่าไหร่นะสามร้อยสามเหรียญโอเค
ขอบคุณครับ
มีอะไรกัน
เป็นไงบ้างอะท่าน
ข้าเจ็บอะสิ
ท่านโอเคหรือเปล่าอะ
โอ้ท่านสวัสดีอ่ะข้าเจอนักเลงอ่ะ
โอ้ โอ้สวัสดีอะท่านคริส
นักเลงกันไหนอะ
อาเชาอ่ะ
<laughs> พอดีเขาขี่ม้าชนกันอ่ะก็เลยมีปากเสียงกันนิด
เดี๋ยวร้อนนะ
ใช่ข้ากำลังจะไปทำบัตรประชาชนอ่ะ
หน่อย อ้าวเรียบร้อยร่วงไปแล้ว
เอ้า
โอ้โห มันแอคจริงๆมันแอคจริงๆ โอ้โห มึงแอคเลยนะ
ว่าแต่คุณคริส
ครับ
เดี๋ยวมาเก็บ
เปิดรับคนเข้าคาราวานหรือเปล่านะ
ตังค์เอาวัวเลย โอเคครับ
เอายังนะครับมันเต็มอยู่เลยน่ะ
ยังเหรอยังเต็มอยู่เหรอ
เดี๋ยวมึงเก็บมึงสะดุ้ง
ใช่ใช่ยังล้นอยู่เลยน่ะ
โอเคนะ
กูเอาสามร้อยเหรียญน่ะ
แล้วไปทำมิท่าไหนได้ไปต่อยกันเนี่ยเช้า
แต่นี่ไอ้นี่ไอ้ปากดำเนี่ย
โอ
ทำไมอะ
้
ไม่ข้าข้าขว
ขี่ม้าขี่ม้าตัดหน้าน่ะ
ไม่ข้าขี่ม้าไปไอ้ ที่ไหนนะที่ไปทำบัตรประชาชนอ่ะกับสหายข้าอีกสองคนน่ะ
อ๋อเซนเดนิสน่ะเซนเดนิส
โอ้ข้าขอโทษนะท่านปากดำ
ใช่ โอ้ไม่
สามร้อย
ข้า
เป็นไรอ่ะ
สี่สิบแปดเหรียญนี่ค่าอะไรครับเนี่ย
แก้มือท่านไม่ได้ ข้าขอโทษจริง
ยาแก้ปวดขั้นสูงห้าขวดที่ลงบินที่คุณชาว
เฮ้ย
ว่าไง
โอ้โห
ก็ท่านบอกว่าลง
ผมบอกว่ารักษาให้เรื่องเดียวแล้วลือเอายาแก้ปวดขั้นสูงคืออะไรอ่ะ
เอ้าก็ท่านบอกว่าให้ลงบินอ่ะข้าก็เลยเอายาเห็นหมอมาไกลอ่ะ
ๆกูก็ใจเย็นกันก่อนสิ ค่อยๆคุยกัน
แล้วเคยคุยอะไรแกยังไปต่อยกับเขาอยู่เลย
อืม
เออ
พอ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 
ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวดีเลยนี่ตัวดีเลย
นะ เอ้ยลุกขึ้นมาใจเย็นใจเย็นบ้าบออะไรของแก
เอาเอาเป็นว่า
ขอบคุณค่ะ
ก็ยังต่อยกันยังร่วงกันไปอยู่เลย
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นกัน
ระวัง
โอ้โหพอพอเลิกคุยเถอะเลิกคุยเถอะ
เอ้ยเออลือ
มันจบไปแล้วมันจบไปแล้ว
ลืออยู่คาราวานไอ้นี่เหรอวะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะที่
ออกมาจะไม่ต่อยกันแล้ว
เผาชนเผ่าเผ่าล้วน
ชนชนเผ่าเรื่องก็นั่นแหละชนเผ่าเรื่องไม่เรียกว่าอะไรชาลาวีอะไรนะ
เผ่า เผ่าไม่ไม่มีเนทีฟ
อ๋อ
ชาละวัน
อ๋อไม่มีเหรอ
ชาละ
มีแต่
ชน
วัน
เนทีฟเฉย
เผ่าน่าจะชื่ออะไรนะวา ลากีสักอย่างอะไรของเขาไม่รู้น่ะแต่ว่าไม่รู้น่ะแบบ
ๆวาตากีอะไรวะ
อ๋อ
แบบที่เขาใส่ผ้าปิดปากสีแดงอ่ะ
มันมีชื่อเรียกอยู่นะ
จำจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
น่าจะอยู่กับไอ้ออก้าเห็นอยู่ด้วยกันอะ
อยู่อยู่ข้าอยู่
อยู่กับอยู่กับพวกออก้าน่ะอยู่กับพวกออก้ากับท่านราคา
ใช่เหรออืมอืมอืมนี่แขนแขน
ท่านแค้นอะไรอ่ะ ท่านแค้นท่านพี่ข้าเหรอ
ฮะ ใช่เหรอไม่ใช่ลือหรอก โอ้โหมาถึงนี่เอาไปสามร้อยกว่าเลยนะอืม
ชาละวัน
ฉลาดจริงๆนะเรื่องพวกนี้
ระดับชาวจ่ายได้อยู่แล้วนะ
เออ ท่านมีเงินตั้งเยอะ
เฮ้ยว่า ว่าสงสาร
โอ้ขอบคุณนะท่าน
โอ้ใจดีจริงๆเลยนะ
ใครข้ามาหนึ่งแสนเลยเหรอ ท่านไม่เอามาจากไหนเนี่ย
เออ
เย็น
เออ
บอกหนึ่งแสนนี่ตึงเลยนะไอ้สัตว์
มา รวยอะ รวยจากไหนก็มี
โอ้ขอบคุณมากอ่ะเย็นแม่งบอกหนึ่งแสน
ไป
เออ
ตึงแป๊กเลย
ตามไอหัวหมีมาแก
เออ ไอ้ไอ้อ้วนเห็นส้ภาพม้าหรือแล้ว อ้วนสังเวช
โอ้โห
รู้เข้าใจคำว่าสังเวชไหม
ถ้างั้นผมขอสักหมื่นหนึ่งได้ไหม
ม้าเลือเลือ
โอ้โห
มาตัวไหนอะตัวนี้เหรอ
เลือขี่เลือเลือขี่ม้าอะไรนะม้าไม่มีอาน
แป๊บนึงนะ
ไม่มีอะไรมีแต่เชือก
เออ
หมาป่าท่าน
มาให้กูสิบเช้า มาไอในงานนั่นอะ
งานอะไร
งานที่เราไปเข้ากันไงวันนี้นะ
ใช่เหรอนี่ไอ้ม้านี่เหรอทันเดอร์โบลเหรอ
อืม อืม
ใช่ไหม ไอ้ม้าม้าลือดีนะนะแต่ลือต้องไปเรียนม้านะ เขาแนะนำนะ
ข้ากำลังจะไปน่ะ
แล้วเสื้อผ้าหาใส่ด้วยนะ
ข้าไม่ใส่หรอก
เข้าใจหรือเปล่าแล้วแล้วแล้วธนูนี่มัน
ข้า ท่านพี่ข้าไม่ให้ใส่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ท่านพี่ข้าบอกไม่ให้ใส่
ทำไมล่ะ
ให้ถอดเสื้อผ้าข้าก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ฉันไม่รู้นะ
โอ้หนาวแย่พอดี
อ๋อ
ฉันใส่เยอะขนาดนี้ยังรู้สึกหนาวเลย
หนาวพอดี เออ โอ้โหแล้วรองเท้าแต่งตัวโอ้
อืม
ท่านก็ใจเย็นหน่อย
แล้วท่าน
หรือ
สิ
หรือเป็นชนเผ่าที่กูรู้สึกว่า
เนี่ยตึงเลยนะไอ้ตี
น่าพาไปอาบน้ำแล้วเกินนะ อยากกูคิดถึงห้องน้ำเลยอะ
<laughs> ท่านพูดกับเขาดีๆก็ได้นะ
โอ้โห กระทันพี่ข้าพาพาไปทำพิธีมาน่ะหน้าข้าเลยดำอ่ะ
เหรอ เออ แต่ลืมมี เอ้ย
ว่าไงนะท่าน
เออ
ท่านให้ข้ามาเป็นแสนแล้วท่านโอ้โหขอบคุณท่านโอ้โห
เอาเอาอาหารเอาอาหารเอาอาหารไปกินนะ
ให้ข้ามาสิบอันเลยเหรอ
อ่ะเข็มฉีดม้านะ
โอ้ขอบคุณท่าน
ม้าจะได้ไม่เหนื่อยนะ เออ อืม คือเห็นแล้วแบบอืมไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้จริงๆเลย
ครับเปิดกระเป๋าไม่ได้อะท่าน
เออ ทำไมอ่ะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วอ่ะข้าขอบคุณนะสำหรับเงินหนึ่งแสนอ่ะ ท่านไม่เอาไว้ใช้จริงๆเหรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
อัวอัวอัวตอนอัวมาทีแรกนะอัวก็ได้คนช่วยไว้ล่ะแล้วอัวปฏิญาณตัวเองว่าถ้าเจอใครที่ น่าสงสารก็เลยต้องช่วยเหมือนกันเพราะว่าอัวตอนมาแรกๆอัวก็น่าสงสารไง
อื้อหือซึ้ง
โอ้โห โอเคงั้นรอบหน้าถ้าใครมาแล้วน่าสงสารข้าก็จะทำแบบท่านนะ
อืมอืม
โอ้ขอบคุณมากนะ
ท่าน มีนามว่าอะไรนะ
ผมชื่อเชาอะมิสเตอร์เชาเสิงเจิ้ง
เซา
ชาวเสิงเจิ้ง
เซาเซินเจิ้น
อุ้ยอะ
เออนั่นแหละสมน้ำหน้า
อืม อย่าไปใกล้หมาสิ
อืม
ท่านมาอยู่หลังมาทำไมแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจไปอยู่หน่อยโถเอ้ย
หรือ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 ใช่ไหมที่เรียกว่าปากดำอะ
โหใช่อ่ะ
ปากดำแล้วนามสกุลอะไรนะ
เออนะจ๊ะ ฟังทำ
นามสกุลบ้านามสกุลบออะไรวะเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้อ่ะ
จ๊ะ
ตั้งแต่หยุดนี่มาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
น้องคุณปากดำนะจ๊ะ
มันคนที่ไหนวะเนี่ย แผ่นดินใหญ่ไม่ใช่แล้วแน่
คนว่าปิติอ่ะ
ๆอะไรนะ
ข้าอยู่ว่าปิติอ่ะ
ที่ไหนนะ
ว่าปิติท่าน
บปิติ
ชนพื้นเมืองอ่ะท่านชนพื้นเมือง
ไม่ผมชมพูเมืองโอ้ก็ไม่เคยเจอใครที่นามสกุลเพียงพิลึกพิลืออย่างนี้แล้วนี่ อืม
อืม
ข้าก็ไม่รู้อ่ะท่าน
เขาบอกว่าเขาเสียเอ้ยเสียความทรงจำแล้วท่าน
เหรอ
เขาก็จำว่า
โอ้
เออ
ตัวเองชื่อปากดำนะจ๊ะอะไรของเขาไม่รู้น่ะ
เออ ปากดำนะจ๊ะ
เออ ว่าเคยมีสหายอยู่เมื่อสมัยที่
นามสกุลอะไรวะเนี่ย
เออ ว่าเคยเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะ ผมก็เคยมีสหายชื่อปากดำนะ ไม่ได้ตายแล้วไม่ได้เป็นชนเผ่าเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้อ่ะข้าจำอะไรไม่ได้อะข้าไปกินยาของอ่า ท่านอะไรนะ
นั่งเรือมาเหรอ
ท่าน
นั่ง
ท่าน
เลสอ่ะ
เรือมาเหรอ
ท่านเลสนาวาโฮอ่ะ
ใช่เขาให้ข้าเขาทำพิธีให้อะไรให้ข้ากินยาอะไรไม่รู้อ่ะ
แสดงว่าลือก็น่าจะสูญเสียการเป็นตัวตนดั้งเดิมแล้วล่ะตอนนี้ลือก็กลายเป็นคนใหม่เป็นชนเผ่าชื่อว่าปากดำแล้วล่ะ ก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือกนะ แต่ว่าบอกก่อนเลยว่า เส้นทางนี้สนุกแน่เลย
อืมขอบคุณนะท่าน
อืมสนุกแน่ตรงนี้นี้ก็คือได้ปะทะกันแน่เลยในอนาคตอะ
ข้ายังรอวันนั้นอยู่ท่านเพราะว่าท่านพี่ข้าบอกว่า
ไปอาบน้ำไม่ต้องพูดเยอะ อาบน้ำ
กำลังจะฟังเลยว่าบอกว่าอะไรนะ
อืมจี้จัดเลยอะ
เขาบอกว่าอะไรนะพวกนั้น
เขาบอกข้าว่าพวกผิวขาวไว้ใจไม่ค่อยได้นะ
อืม
โดยเฉพาะคนชื่ออาเชาอะ
ท่านราคารเนี่ยท่านราคาร
อ๋อเออปล่อยไอ้ตัวเหม็นนั่นไป
ไปไปต่อยให้เก่งแล้วก็มาแก้นะ
ได้เลย ป่ะสหายข้า
ขึ้น มามาท่านอ่ะ
กูอยากยิงแม่งอ่ะแต่ไอ้ที่นี่เก่งไอ้เหี้ยมันมากับคาราวานว่ะ
ไปเถอะปากดำ
ข้าอยากยิงมันเนี่ยตอนแรกอะ
อืมข้ามันไส้มันเหมือนกันนั่นแหละนะ
แต่มันมากับอีกคนเลย
ข้าต่อยสู้มันไม่ไหวอะ
ก็ท่านอ่อนปวกเปียกไง
มันแข็งกว่า โอ้โหแล้วเจ้าล่ะ แล้วเจ้าเรียกว่าอะไรอะขี้อะ
ไม่ค่ะ ไม่ข้าข้า
โทษทีนะ
ไปใช้ธนูไง ข้าก็เลยไม่อยากแบบเอาธนูทิ่มเขาอ่ะ
โอ้ ใช่
เอ้ยแก เร็วจังอ่ะ ไป
เกือบชนอีก
ลองขี่ม้ายิงดูดิ โอ้ม้าตายเลยเหรอวะไอ้เหี้ยสีแดง